สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านค่ะวันนี้พบกับเรานะคะฟ้าใส เขมิกาค่ะ วันนี้นะคะจะมาส่งการบ้านคิวใหม่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าสองกำลังสองบวกสี่กำลังสองบวกหกกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบกำลังสองจะเท่ากับเท่าไหร่ อ่าก็อันดับแรกนะคะ แล้วก็ดึงโจทย์ลงมาเลยค่ะ เอสองกำลังสองเนี่ย มันเท่ากับหนึ่งคูณสองทั้งหมดกำลังสองนี่นา ก็แปลว่าสี่กำลังสองก็จะเป็นสองคูณสองกำลังสองก็จะเป็นหนึ่งคูณสองทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยสองคูณสองทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยสามคูณสองทั้งหมดกำลังสองบวกไปเรื่อยๆนะคะ อ่าไปจนถึงสิบคูณสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ นี่แล้วเราก็เอากำลังสองเข้าไปเลยค่ะ ก็จะได้หนึ่งกำลังสองคูณสองกำลังสองบวกสองกำลังสองคูณสองกำลังสองบวกสามกำลังสองคูณสามสองกำลังสองบวกไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสิบกำลังสองคูณสองกำลังสองค่ะ เฮ้ยทุกคนสองกำลังสองอ่ะ มันเท่ากับสี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสี่อ่ะก็จะเป็นตัวร่วมค่ะ เอามาข้างหน้าเลยค่ะ ก็จะเท่ากับสี่คูณหนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงสิบกำลังสองค่ะ เฮ้ย ทุกคนจำสูตรนี้ได้เปล่า n คูณ n บวกหนึ่งคูณด้วยสอง n บวกหนึ่งหารด้วยหกถ้าอย่างนี้แล้วก็ไปหาค่ะ ก็จะได้สี่คูณกับสิบคูณสิบบวกหนึ่งคูณยี่สิบบวกหนึ่งหารด้วยหกจะเท่ากับสี่คูณกับสิบคูณสิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยหกจะเท่ากับสี่คูณสองพันสามร้อยสิบหารด้วยหกเท่ากับสี่คูณสามร้อยแปดสิบห้าคำตอบข้อนี้คือหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบค่ะทำส่งบ่อยๆมีสิทธิ์รับหลายไอเทมมากมาย เช่น แมส แก้วน้ำ บัตร คิว อาร์ คิว อาร์ Code Integrate Math ใหม่ล่าสุดค่ะ Fast Math และ Fast Card นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ย ก็ให้ทำการบ้านส่งครูแม็กนะคะ วันนี้ฟ้าใสขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย